ไปที่จังหวัดตราดนะคะได้มีการเตรียมโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูป ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดประชุมเตรียมความพร้อมดำเนินโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูป ถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ซึ่งจังหวัดตราดโดยที่ทำการปกครองจังหวัดตราดกำหนดจัดพิธีบรรพชาอุปสมบทในวันที่ 14 มกราคม 2566 ที่วัดหนองบัว ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองตราด ซึ่งมีการประกอบพิธีปรงผมนาคในวันที่ 13 มกราคมสำหรับผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทตามโครงการนี้จะได้ศึกษาพระธรรมวินัยปฏิบัติธรรมระหว่างวันที่ 14 ถึง 28 มกราคม และมีพิธีลาสิกขาบทในวันที่ 28 มกราคม ทางนี้ชายไทยผู้ที่สนใจที่มีอายุระหว่าง 20 ถึง 55 ปี สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ที่อำเภอเทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่ง หรือส่วนราชการต้นสังกัดภายในวันที่ 9 มกราคมนี้การสมัครเข้าร่วมโครงการนะคะส่วนข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้โดยที่ไม่ถือเป็นวันลาเสมือนเป็นการปฏิบัติราชการและได้รับเงินเดือนปกติตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2565 ทางนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทำการปกครองจังหวัดตราดชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดตราด